สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมเจจิรภัทรนะครับ จะมาเปิดคะแนนรวมถึงแชร์วิธีการเตรียมตัวสอบคณิตศาสตร์เข้ามหาลัยแบบไม่เรียนพิเศษยังไง ให้คะแนนออกมาปังๆนะครับผม โดยอันดับแรกนะครับ ผมก็ขอเปิดคะแนนให้ทุกท่านได้รับชมก่อนนะครับ โดยวิชาที่ผมสอบนะผมสอบทั้งหมด 4 วิชาครับ ก็คือเน้นไปที่ GAT นะครับ แล้วก็ PAT 1ส่วนวิชาสามัญเนี่ยผมสอบเผื่อไว้ 2 ตัวนะครับ ก็คือวิชาอังกฤษและคณิต1ครับ โดยมีคะแนนดังนี้ครับ GAT รวมนะครับได้ 208.765 แบ่งเป็น GAT เชื่อมโยงได้ 133.765 GAT อิงได้ 75 PAT 1ได้ 234 นะครับ ส่วนวิชาสามัญนะครับ อังกฤษได้ 50 แล้วก็คณิตศาสตร์ได้ 73 ตามนี้เลยครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตมาโฟกัสเฉพาะการเตรียมตัววิชาคณิตศาสตร์นะครับ เนื่องจากเป็นวิชาที่ผม เตรียมตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็คาดหวังมากที่สุดในการสอบครั้งนี้นะครับ โดยสำหรับการเตรียมตัว GAT นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะครับ ผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับ ว่าแบบคร่าวๆว่าที่ผ่านมาผมเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับวิชา GAT ไปตามนี้เลยครับผม โดยอันดับแรกนะครับ ผมต้องขอเท้าความก่อนว่า แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะครับ ก็ผมเองรู้สึกว่าเป็นคนที่วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับหมายว่าตั้งแต่สมัยประถมย้อนความหลังไปก็เป็นอย่างนี้ตลอดแล้ว และทีนี้พอยิ่งขึ้นมา ม.ต้นนะครับผม โดยเฉพาะยิ่งม.ปลายครับ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าฉีกห่างฉีกหนีวิชาวิทยาศาสตร์ไปค่อนข้างยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้ ถามว่ามันเกี่ยวอย่างไรกับการเข้ามหาลัยนะครับ ก็คือ ต้องเล่าก่อนว่าตอนม.4 เนี่ยผมแทบไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ ในการเข้ามหาลัยว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างสอบอะไรบ้าง ก็คือเหมือนประมาณว่าเราก็เรียนตามปกติไปเลยนะครับ ตอนม.1 ถึงม.3 มาทำไงปุ๊บเราก็ทำไปตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้ พอมาม.5 เนี่ยครับเหมือนเราว่าเราเริ่มเฮ้ยตาสว่าง <laughs> คือเหมือนกับว่ารู้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันมีระบบ TCAS นะ เราต้องเข้าในระบบนี้แล้วเราก็ต้องเริ่มศึกษาครับว่าเฮ้ยในระบบนี้เนี่ย มันมีวิธีการสมัครยังไงนะครับ และเขามีคณะและมหาลัยไหนบ้าง ซึ่งตอนม.5 นะครับด้วยความที่ว่า ในอดีตเนี่ยถ้าเกิดว่าใครลองไปย้อนดูนะครับจะเห็นได้ว่า ผมเป็นคนที่มีความชื่นชอบในเรื่องของรถยนต์นะครับ ก็เลยวางคณะไว้ว่าถ้างั้นเอาคณะวิศวกรรมศาสตร์ละกันนะครับผมอันนี้คือที่เราวางไว้ตอนม.5 แต่ว่าตอนม.4 ม.5 เนี่ยต้องพูดตามตรงเลยครับว่าการเตรียมตัวของผมเนี่ย ใช้คำว่าน้อยมาก เพราะว่า ผมก็แค่เรียนตามปกติที่เรียนไปนะครับผมตอนม.4 ม.5 จนกระทั่งตอนม.5 ครับก็คือเริ่มมีการเอาข้อสอบ เป็นพวกข้อสอบแพท 1มาทำบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถือว่าทำเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ตอนจำได้เลยครับว่าตอนที่สอบแพท1ปี64วันนั้นนะครับ ตอนก่อนขึ้นม.6 เนี่ยก็เห็นโพสต์ในโซเชียลต่างๆว่าแพท1เนี่ยมีการเปลี่ยนแนวนะข้อสอบมีการเปลี่ยนไปเราก็ตกใจว่าเฮ้ย หลักสูตรเดิมเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลัวมากมายเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า ตัวผมเนี่ยในช่วงเวลาชีวิตม.ปลายครับก็คือไม่ได้เรียนพิเศษที่ไหนเลยนะครับ คือตอนประถมกับม.ต้นเนี่ยก็เคยมีเรียนพิเศษบ้างนะครับ แต่ที่ผ่านมารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ค่อย success เท่าไหร่ในการเรียนพิเศษนะครับผมก็เลยตอนขึ้นม.ปลายเนี่ยก็เลยไม่ได้เรียนพิเศษที่ไหนเลยนะครับ ทีนี้ มันเป็นความเขาเรียกว่าไงครับพอเวลามันบีบเข้ามาใช่ไหมครับพอเราขึ้นม.6ปุ๊บเนี่ยเวลามันเหลือแค่1ปี เพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเรียกว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ว่าจริงๆถือว่าเริ่มช้าไปนะครับ เราต้องมาเริ่มทวนเนื้อหาใหม่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ม.4 ถึงม.5 แล้วเราก็เริ่มเรียนม.6 ล่วงหน้าด้วย แล้วก็ทำข้อสอบเก่าด้วย ซึ่ง เป็นความโชคดีมากๆครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ในเมื่อหลักสูตรเขาเปลี่ยนใหม่ลุก ก็เลยลองซื้อหนังสือมาครับ เป็นหนังสือสสวทนะครับ6เล่มคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับที่ทุกท่านน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยหนังสือคณิตศาสตร์สวทนะครับ ก็เลยซื้อ6เล่มนี้มา แล้วก็ลองเปิดดูถึงจะได้เห็นว่าโจทย์ต่างๆนะครับ มีหลากหลายรูปแบบมาก แต่ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยก็จะพบได้เลยว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับ ใช้คำว่า 95% เนี่ยไม่ต่างอะไรจากสูตรเก่าเลยนะครับ ผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่างเนี่ยจะเน้นหลักๆก็แค่ว่า สไตล์การออกนะครับ ให้ดูหนังสือเล่มนี้จะรู้เลยว่าโจทย์ปัญหาต่างๆเนี่ยจะถูกสอดแทรกเข้าไปมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขาจะเน้นว่าเราเข้าใจ concept พื้นฐานไหม ซึ่งตอนเตรียมตัวตอนแรกผมใช้วิธีนี้ครับ ผมใช้วิธีว่าเราก็เตรียมไปทีละบทนะครับ สมมุติว่าตอนนั้นเราจะขึ้นม.6ใช่ไหมครับ เราก็เตรียมบทลำดับอนุกรมไปก่อน นะครับ โดยการที่ว่าเอาโจทย์ท้ายบทเนี่ยครับมาทำ นะครับ โดยทำใส่สมุดเล่มนี้ครับ เป็นวิธีทำ เดี๋ยว เห็นไหมถ้าเห็นไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ พอ ทีนี้จะทำไปเรื่อยๆครับ ช่วง พฤษภาคมนี่แหละครับ แล้วก็ไล่ไป พอเปิด มิถุนาปุ๊บเนี่ยเราก็จบตรงนี้แล้วถูกไหมครับ แต่มิถุนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ว่า เราเริ่มเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นไทม์ไลน์นะครับ ว่าเมื่อกี้นี้คือช่วงม.6 ขึ้นม.6 นะครับ เป็นช่วงไหนมีนาถึงพฤษภานะครับ พอมามิถุนาถึงกันยายนเนี่ย เราก็เรียนที่โรงเรียนไปปกตินะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยต้องพูดตามตรงเลยว่าผมรู้สึกว่าผมเตรียมตัวไปได้แบบว่า คือเรียกว่าไงครับคืบหน้าเนี่ยช้ามากๆเพราะว่ามิถุนาถึงกันยายนเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้บทเพิ่มแค่นิดเดียวครับคือพวกเหมือนกับว่าแคลคูลัสใช่ไหมครับแล้วก็สถิติคือพูดง่ายว่า เนี่ยเรียนโรงเรียนเรียนยังไงก็คือเรียนตามนั้นเลยหมายว่าเรียนพ่อๆโรงเรียนนะครับซึ่ง พอมาเรียนอย่างนี้ครับแล้วเรารู้สึกว่ามันไปได้ช้ามากเลยเพราะว่าเรามานั่ง ทำเนี่ยครับทำในตัวเนี้ยนะครับเรามานั่งเขียนก็คือเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆครับหมายว่าเขียนที่ทำทั้งหมดนะครับซึ่งใช้บทซึ่งจริงๆการเขียนที่ทำเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่า เราต้องประเมินในเรื่องของเวลาด้วย นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย ผม จบเทอมหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้เพิ่มแค่แคลคูลัสนะครับแล้วก็ตัวสถิติแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็ต้องมานั่งคิดดูครับว่า จุดเปลี่ยนของผมอยู่ที่ตอนตุลาเพราะตุลาเนี่ยผมก็เริ่ม มานั่งทบทวนตัวเองใหม่นะครับนึกดูดีว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคณะวิศวะเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะชอบรถยนต์ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นการชอบในลักษณะที่ว่า เป็นเขาเรียกว่าไงครับเป็นแพ็กเกจจิ้งตัวรถมากกว่าเช่นตัวรถดีไซน์ยังไงใช่ไหมครับ มีกลยุทธ์ยังไงจุดเด่นภายในภายนอกอะไรต่างๆนะครับผมพูดง่ายๆเป็นเรื่องการใช้งานซะมากกว่าแต่ว่า เราไม่ได้ชอบในเรื่องกลไกนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเราเป็นคนแบบว่า ไม่ใช่แนว ปฏิบัติหรือว่าแบบแนวทำแลบเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับแถมตอนนั้นเนี่ยลอง นึกสภาพนะครับ <laughs> ว่าตอนนั้นเนี่ยกันยายนแล้วจบกันยายนแล้วแพทหนึ่งเนี่ยก็ยังแทบขึ้นหน้าไปไม่เยอะนะครับเพราะว่าเหมือนเทอมแรกเนี่ย เขาเรียกว่าไงผมเสียเวลาเนี่ยกับการที่ว่า เรา อาจจะเน้นเรียนที่โรงเรียนตลอดโดยที่ว่า ไอ้ตัวโจทย์ต่างๆพวกนี้ครับเราก็แทบจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไงครับปลีกเวลาให้ตรงนี้น้อยเกินไปทำให้เทอมแรกเนี่ยเราต้องถือว่า ไปเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ไปได้อย่างช้าเกินไปนะครับแล้วพอบอกว่า แกะก็ยังแทบไม่ได้อ่านเลยนะครับแกะก็แทบจะไม่ได้แตะเลยเพราะนั้นเนี่ยลองคิดดูแล้วว่าถือว่าสุดท้ายเนี่ย คณะที่เราอยากเข้าเนี่ยมันยังไม่มีแบบว่า เป็นตัวเป็นตนชัดเจนก็เลยทำการตัดวิศวะทิ้งครับก็คือตัดแพทสามเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดขืนปล่อยแบบนี้ไปใช่ไหมครับว่าสมมุติ เราเตรียมตัวทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวมันจะพากันแยกกันหมดแล้วก็เลยตัดสินใจแล้วไหนๆก็มุ่งไปเลยครับว่าเราเอาแกะกับแพทหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเอาให้มันแบบว่าเน้นๆแล้วก็ได้เยอะๆไปเลยนะครับทีนี้ หลังจากนั้นผมก็เลย ตัดฟิสิกส์ทิ้งนะครับ <laughs> แล้วตัดเคมีทิ้งก็เลยพูดง่ายว่ามุ่งมาทางคณิตศาสตร์เลยแล้วเราก็ มุ่งมากขึ้นอีกใช่ไหมครับแล้วเราก็เสริม GAT เข้าไปด้วยบางส่วน ซึ่งตอนตุลาเขาเป็นช่วงที่ว่าปิดเทอมพอดีนะครับผมก็ทำโจทย์ทั้งหมดเนี่ยบทที่เหลือเนี่ยของหนังสือเล่มนี้ครับ6เล่มเนี่ยที่เราไม่ทำเนี่ย เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำจนแบบว่าให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วทีนี้ พอช่วงพฤศจิกายนถึงมกราคมนะเป็นช่วงที่ว่าเราเรียนเทอม2ช่วงนี้แหละครับก็เป็นช่วงที่ว่าผมเนี่ยเอาข้อสอบจากเล่มต่างๆมาทำครับเช่นอาจจะเป็นพวกเนี่ยนะครับ High Speed Math อย่างเงี้ยครับเนี่ย อันนี้ที่ผมใช้นะครับ High Speed Math ก็คือจะเป็น2เล่มนี้นะครับผม High Speed Math ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นเล่มที่ว่าแยกบทนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทบทวนของเราว่าเนื้อหาแต่ละบทเนี่ยบทไหนที่เรายัง อาจจะเรียนแล้วแล้วลืมหรือบทไหนเนี่ยที่เราไม่คล่องครับแล้วก็มาทำเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยม.4 ม.5 เนี่ยหลายๆบทเนี่ยเราก็คือเหมือนกับว่าเราก็เหมือนหลงลืมไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ทำโจทย์แบบ เยอะพอครับเพราะฉะนั้นให้ความรู้เดิมๆที่เราเรียนมา 4 ม.5 เนี่ยมันอาจจะหลงลืมไปเราก็ต้องเอามาทำเนี่ย High Speed Math ก็นั่งทำไปแล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยครับจะมีหลายที่เนี่ยที่มีจัด พวก pre-ad mock test ต่างๆครับผมก็คือไปหมดเลยนะครับหมายว่าที่ไหนมีจัดเราก็ไปเพื่อเหมือนว่าไปลองว่าเฮ้ยความรู้ที่เรามีเนี่ย พอไหมก็ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนครับผมต้องพูดในภาพรวมว่าส่วนใหญ่เนี่ยคะแนนของผมเนี่ยก็คือแบบว่าได้แย่มากๆนะครับถึงแม้ว่าบางที่เนี่ยคะแนนโอเคอาจจะดูเหมือนเยอะจริงใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเราเทียบกับตัวค่าเฉลี่ยครับหรือว่าพูดง่ายๆว่า ค่ามาตรฐานของเราถ้าเกิดว่าคนที่เรียนสถิติเราจะรู้ครับว่าค่ามาตรฐานของเราเนี่ยเวลาไปเทียบแล้วเนี่ยก็พบว่าคะแนน over ของเราเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีเลยพูดง่ายว่าคะแนนของเราเนี่ยมันไม่น่าพอใจแล้วก็รู้ได้เลยว่าไม่พอแน่ๆในการที่จะสอบติดตามที่เราวางเป้าไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนกับว่าเพิ่มการอ่านโจทย์มากขึ้น ขออภัยครับเพิ่มการทำโจทย์แล้วก็ทบทวนเนื้อหาบ่อยๆซึ่งอันนี้เนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ทำสรุปสูตรเลยนะครับก็อันนี้ไม่รู้เป็นข้อเสียหรือเปล่านะคือผมรู้สึกว่าก็ทำสรุปสูตรแล้วด้วยความที่ว่าผมเป็นคนเขียนหนังสือช้าครับเหมือนว่าเน้นบรรจงมากนี้ทำให้ ผมรู้สึกว่าบางทีอาจจะเสียเวลาแล้วบางทีก็เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้อะไรมากเท่าไหร่เหมือนเป็นการแค่ลอกสูตรซ้ำมาเฉย ผมก็ใช้วิธีที่ว่าแบบนี้ครับก็คือ ทำโจทย์เยอะๆครับแล้วเราพอทำโจทย์เยอะๆครับมันก็ทำให้เหมือนกับว่าสูตรต่างๆครับเราก็จะจำได้โดยอัตโนมัติเองแล้วก็ผมเป็นคนที่ สูตรต่างๆเนี่ยครับไม่ได้จำทั้งหมดเช่นสมมุติบทตรรกศาสตร์เนี่ยครับตรรกศาสตร์เนี่ยสมมุติP หรือ not P เงี้ยครับค่าความจริงของตัวเนี้ยเรารู้แน่นอนว่าตัวเนี้ยยังไงซะตัวหน้าตัวหลังไม่เหมือนกันเนี่ยยังไงซะความจริงต้องเป็นจริงแน่นอนอะไรเงี้ยเป็นต้นเนื้อไหมครับคือหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าจำไปเนี่ยเฉพาะสิ่งที่จำเป็นบอกเพราะว่าถ้าจำหมดบางทีมันก็ มันสมองมันไม่มีที่ให้เก็บนะครับผมเราก็จำเฉพาะแค่นี้พอแล้วทีนี้ มีสิ่งที่ว่าผมทำเพิ่มเติมครับคือในเมื่อเราเลือกที่จะไม่เรียนพิเศษแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำโจทย์ให้เยอะๆสิ่งสำคัญคือการทำโจทย์ครับซึ่ง ผมไป เปิดดูครับว่าในเพจต่างๆครับซึ่งต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับเพจต่างๆเหล่านี้เพจติวเตอร์ต่างๆที่ เขาลงโจทย์เขาจะมีโจทย์ที่ว่าลงครับไม่ใช่สมมติว่าเหมือนเป็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นนะครับให้เราเนี่ยสมองมีการเขาเรียกว่า active ตลอดเวลาแล้วก็ยิ่งถ้าเราทำได้เยอะๆครับมันจะเหมือนเป็นการที่ว่าสร้างกำลังใจให้เราไปในตัวด้วยว่าเฮ้ยเราทำได้เฮ้ยเราทำได้แล้วก็ทำทำทำเรื่อยๆใช่ไหมครับ โดยเพจต่างครับเช่นไม่จะเป็นเพจสอบติด พิชิตคณิตศาสตร์ของครูพี่ดาฟนะครับหรือว่าจะเป็น Smart Math Pro ของพี่ปั้นนะครับหรือจะเป็น เพจ Math พิตี้ นะครับ เพจว้าวคณิตมันโคตรง่ายของครูเทมแล้วก็อีกหลายท่านที่ผมไม่ได้กล่าวมาครับก็คือ เหมือนเวลาบางทีเราพักใช่ไหมครับสมมุติเราพักเนี่ย เราจะโอเคเปิดโทรศัพท์มา ไถฟีดไถฟีดแต่ว่า บางทีครับถ้าสมมติเราเปิดมาเนี่ยเราเจอโจทย์เนี่ยปุ๊บผมก็จะพยายามทำว่าพยายามหาโจทย์แล้วเช่นสมมติ เวลาคนครูท่านนี้เขาโพสต์โจทย์ปุ๊บแล้วก็โอเคเข้าไปเลยแล้วก็ติดตามกดติดตามเขาแล้วก็เห็นโจทย์อะไรมาก็ทำพูดง่ายครับว่าเหมือนเวลาเราเลื่อนเฟซ IG เลยเนี่ยแล้วก็เหมือนเจอโจทย์ประจำเราก็ทำเรื่อยๆแล้วก็ข้อไหนที่มัน ไม่ยากเกินไปหรือว่ามันใช้เวลาคิดไม่นานเนี่ยพยายามคิดในใจให้ได้เหมือนก็เรียกว่าฝึกนะฝึกคิดในใจแล้วก็ถ้าไหนที่ไม่ได้เนี่ยเราถึงค่อยมาดูทบทวนเฮ้ยทำไมถึงไม่ได้แสดงว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เข้าใจนะเราก็กลับมาดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่เป็นต้นครับซึ่งวิธีในการที่ผมรู้สึกว่า มันวิธีการที่ว่าทำให้ผมครับบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แตะโจทย์อย่างหนังสือใช่ไหมครับแต่ว่า พอเราทำโจทย์แบบนี้ครับเหมือนเป็นการที่ว่า เขาเรียกว่าฝึกให้เป็นนิสัยครับในการที่ว่าทำโจทย์เป็นประจำเนี่ยแบบจากที่เห็นในมือถือนะครับซึ่งโจทย์พวกนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งครับคือด้วยความที่ว่าโจทย์เขาเนี่ยจะไม่ยากมากนะครับทำให้เวลาทำได้เยอะเนี่ยเราทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำต่อไป มากขึ้นนะครับผมทีนี้ พอล่างถึงช่วงกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับกุมภาพันธ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าโรงเรียนผมนะครับปิดเทอมแล้วนะครับคือสอบเสร็จแล้วเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้นะจะมีเหลือเวลาประมาณ1เดือนกว่าๆ1เดือนนิดๆนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายสำคัญมาก1เดือนตรงนี้ครับผมก็จะทำทั้งหมดครับที่เป็นข้อสอบเก่าแบบจับเวลาถือว่าทำข้อสอบทั้งชุดนี่ออกไหมครับเช่น จากเนี่ยครับจากเล่ม25พศของครูนะเนี่ยเล่มนี้เนี่ย เราก็ทำไปเลยเนี่ยเล่มนี้แต่ว่าไม่ทำทั้งหมดนะครับทำอาจจะเช่นสมมุติทำอาจจะปี42ถึง48หรืออะไรก็ทำไปแล้วก็ ไปทำข้อสอบจากเว็บนี้ครับเว็บที่ทุกคนน่าจะคุ้นชื่อกันถ้าเกิดเคยเตรียมตัวคณิตศาสตร์มาก็คือ เว็บ labcenter.com นะครับซึ่งเว็บนี้เนี่ยก็จะมีข้อสอบคณิตศาสตร์เนี่ยครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นA-net นะครับ PAT 1สามัญ O-net พูดง่ายว่าใครจะฝึกข้อสอบคณิตศาสตร์นะตั้งแต่ปี49ขึ้นมาเนี่ยเว็บนี้นี่คือรวมหมดเลยรวมถึงโจทย์สมาคมต่างๆด้วยนะครับแล้วก็จะเอาโจทย์ต่างๆนี้นะครับมาจับเวลาแล้วก็ทำ ทำเรื่อยๆครับรวมถึงช่วงกุมภาครับก็จะทำหมดเพราะว่าจะเป็นการรวบด้วยเพราะว่าเราจะรวบแกะนะเพราะแกะเนี่ย ถ้าพูดตามตรงคือเรามาเน้นหนักในช่วงนี้นะครับแล้วก็เน้นหนักว่าให้แกะเนี่ยที่ผ่านมาเตรียมตัวไม่ค่อยเยอะเลยแล้วก็มาเน้นอัดช่วงนี้แล้วเราก็ ข้อสอบคณิตศาสตร์เนี่ยเราเตรียมตัวหนามาหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำข้อสอบตรงนี้ทำไปเลยทำไปทำแล้วก็พยายามย้ำนะครับว่าต้องจับเวลาจำลองจริงเลยว่าสมมติแพทย์1 3ชั่วโมงเนี่ยนั่ง3ชั่วโมงก็ทำไปเลยนะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีประสบการณ์เขาเรียกว่าในการอยู่ห้องสอบจริงนะครับผมก็คือห้ามใช้อุปกรณ์ช่วยใดทั้งสิ้นนะครับเพื่อการวัดว่าเราพร้อมหรือยังซึ่ง ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าของผมเนี่ยโอเคแต่คนจะมีวิธีการไม่เหมือนกันแต่ว่าของผมเนี่ยเนื้อหาเนี่ยจะใช้วิธีการที่ว่าเก็บทุกบทครับเพราะว่า ถึงแม้โดยส่วนตัวผมจะชอบคณิตศาสตร์มากใช่ไหมครับโดยเฉพาะม.ปลายเนี่ยจริงๆบทที่ผมไม่ชอบเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับผมมีบทที่เป็นอุปสรรคของผมก็คือเรื่องนี้ครับความน่าจะเป็นซึ่ง เป็นบทที่ผมอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบด้วยแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ทิ้งครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า นึกออกไหมครับสมมติความได้เป็นเนี่ยเราก็ต้องรู้พื้นฐานเช่นพื้นฐานที่ว่าการเรียงแบบของ ซ้ำกันการเรียงของที่วิชาเดียวกันอยู่ติดกันเป็นมัดเป็นก้อนหรือว่าการหยิบของ1ชิ้นแล้วใส่คืนไม่ใส่คืนพวกที่เป็นเขาเรียกว่าเบสิกครับเราต้องรู้เพราะทำไมถึงต้องรู้เพราะว่าอย่างน้อยครับถึงแม้ว่าเราจะโอเคบทนี้จะไม่ชอบแต่ว่าเราต้องพยายามเก็บเพราะว่าอย่าลืมครับว่าแค่ข้อเดียวสมมติถ้าเราสมมติข้อนี้มาเนี่ยข้อเดียวเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังทำได้แล้วก็ข้อเดียวมันสามารถที่จะพลิกโอกาสของเราได้นะครับพลิกเกมของเราได้เลยเพราะนั้นเนี่ย ทุกบทนะครับก็คือเราเตรียมตัวไว้เพราะว่าไหนๆก็ไหนแล้วเราในเมื่อเราเลือกที่จะสอบน้อยวิชาใช่ไหมครับเราก็ต้องเตรียมให้มันสุด เราต้องใช้วิชานี้ดันให้มันสุดเราก็เลยเตรียมไปทุกวิชาเลย ขออภัยแบบว่าเตรียมไปทุกบทเลยเตรียมไปทุกบทของวิชานี้เลย นะครับผมทีนี้ปุ๊บ ก็เลยนะครับพอมาถึงวันสอบเนี่ยเราก็ไปสอบตอนเช้าแกดก่อน ซึ่งแกดอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะใครที่ไปสอบหรือว่าใครที่อาจจะไม่ได้ไปสอบแต่ว่าได้ติดตามข่าวก็จะรู้นะครับว่าแกดปีนี้มัน ความเลเวลความยากนะครับมันค่อนข้างที่จะยากกว่าปกติมากๆซึ่งตอนสอบแกดก็คือรู้ได้เลยครับว่าคะแนนไม่น่าจะ เยอะแน่ๆนะครับผมไม่น่าจะเยอะแน่ๆแล้วก็ต้องพยายามดึงเรียกว่าดึงสติประมาณนะว่าดึงสติตอนพักเที่ยงว่าตอนบ่ายเราก็ทำแพทหนึ่งนะเราต้องใช้ตัวนี้ดันเราให้ถึงที่สุดนะครับผมก็ปรากฏว่าไป แพทหนึ่งนะพอผมทำไปสัก เกือบชั่วโมงหนึ่งครับก็ตอนนั้นรู้ตัวทันทีครับว่า เฮ้ยเรามั่นใจแล้วว่าแพทหนึ่งเนี่ยคะแนนเราดีแน่ๆเพราะว่าเราทำได้เยอะครับเพราะตอนนั้นผ่านชั่วโมงนึงเนี่ยทำได้มาสัก 13-14 ข้อนะครับผมก็คือแล้วรู้สึกว่าแพทหนึ่งเนี่ยข้อสอบมัน ตรงตามที่เราอ่านมาเลยนะหมายว่าคือไม่ตรงหมายว่าตรงที่เราเตรียมตัวมาครับหมายว่าเนื้อหาเนี่ยมันออกไปแบบว่า concept ที่เราเข้าใจแล้วก็โจทย์ประยุกต์ต่างๆเนี่ย พูดง่ายอยู่ในกรอบหนังสือ6เล่มนี้เลยนะครับหนังสือของพสวทเนี่ยนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าไงครับตอน moment ที่ทำครับก็คือว่า คือผมเนี่ยด้วยความที่ว่าผมนั่งแถว2ใช่ไหมครับตอนไหนที่2เนี่ยก็นั่งรอบข้างจะมีหมายว่าในระดับสายตาเนี่ยครับก็จะมี4คนที่นั่งอยู่ด้านข้างคือด้านหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ด้านข้าง4คนคือไปรวมเป็น5คนนึกออกไหมครับ ตอนทำแฟลตหนึ่งเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับก็ด้านซ้ายไปก่อนหลับไปแล้วนะ <laughs> ครับแล้วก็พอผ่านไปชั่วโมงนึงเนี่ยอีก3ด้านที่เหลือก็คือหลับไปหมดแล้วนะครับก็คือ มันก็เป็นการสอบที่รู้สึกว่ามันก็ <laughs> เงียบสงบดีนะครับแล้วก็โอเคแล้วก็ทำ ใช้พวกนี้ใช้จนเต็มเวลาครับแล้วก็มีการทบทวนด้วยเพราะว่าโจทย์พันหนึ่งปีต้องบอกว่าออกได้ดีนะครับแล้วก็มีการหลอกเยอะมากๆนะครับหมายว่าหลอกจุดนี้ต่างๆแล้วก็ พูดตามตรงนะครับผมว่าตอนที่ผมสอบเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าการสอบ PS ต่างๆครับรู้สึก เหมือนเขาเรียกว่าไงครับคือ PS เนี่ยเราไปสอบเพื่อเอาประสบการณ์ได้นะครับแต่ ถ้าเกิดว่าคะแนนเราไม่ดีเนี่ยเอาจริงก็คือไม่ต้องซีเรียสมากนะครับผมเพราะว่าถ้าที่ผมรู้ลักษณะข้อสอบตอนนั้นเนี่ยก็คือรู้ได้ทันทีว่าข้อสอบนี้เป็นข้อสอบที่ว่า ถ้าใครที่อ่านหนังสือของสวทครับอย่างถ่องแท้เข้าใจ6ทั้ง6เล่มเลยแล้วก็ทำโจทย์ในหนังสือเล่มนี้รวมถึงทำข้อสอบเก่าๆมาเยอะๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลครับว่าจะทำไม่ได้ก็คือหายห่วงเลยทีนี้ ก็จบไปสำหรับแกะแผ่นหนึ่งส่วน วิชาสามัญก็ ผมก็แค่ไปสอบเผื่อเฉยเพราะว่าจริงๆก็คือวิชาสามัญเนี่ยเรา รู้ว่าไม่ได้ใช้เยอะก็คือขอแค่ว่าไม่ต่ำกว่า40ก็เป็นอันใช้ได้นะครับผมซึ่งวิชาอังกฤษนะครับต้องขอบอกก่อนนะว่ารุ่นน้องที่ดูคลิปนี้ก็คืออย่าหาทำตามพี่นะครับก็คือวิชาอังกฤษด้วยความที่ว่าแกะอิมข้อยากๆมากใช่ไหมครับทำให้วิชาอังกฤษก็คือเราแบบไปแบบ ไม่มีอารมณ์ก็คือแบบไปไม่ได้อ่านเลยเลยนะครับก็คือไปตัวเปล่าเลยนะครับส่วนคณิตหนึ่งเนี่ย ด้วยความที่ว่าเนื้อหามันกรอบเดียวแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับในเมื่อแผ่นหนึ่งเราเตรียมมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเตรียมซ้ำพูดง่ายว่าคณิตหนึ่งครับระหว่างวันที่พี่เว้นว่างนึกออกไหมครับเพราะว่าระหว่างแผ่นหนึ่งไอตัวแกะแผ่นเนี่ยกับสามัญเนี่ยที่พี่เว้นว่างเนี่ยเว้นว่างวันหนึ่งสัปดาห์เนี่ย พี่ก็แค่นั่งทำข้อสอบคณิตหนึ่งครับทุกปีไล่ไปจนจบแค่นั้นเองครับแล้วก็ เราก็ไปสอบปกติ ซึ่งข้อสอบคณิตหนึ่งเนี่ย pattern ก็จะเป็นเหมือน PAT หนึ่งครับหมายถึงว่าเน้นพื้นฐานความเข้าใจนะครับว่าเราเข้าใจเนื้อหาบทเรียนดีไหมเน้นว่าโจทย์ต่างๆเนี่ยเช่นบทโจทย์ประยุกต์เนี่ยเราสามารถที่จะแปลงโจทย์ภาษามาเป็นโจทย์สมการที่เป็นสัญลักษณ์ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับทีนี้ ก็ถึงช่วงประกาศคะแนนนะครับซึ่ง ตอนประกาศคะแนนนะครับสิ่งที่ก่อนประกาศคะแนนเนี่ยสิ่งที่กังวลมากๆก็คือวิชาแกะครับเพราะว่า ผมพูดตามตรงว่าวิชาแผ่นหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้กังวลเลยเพราะรู้สึกว่ามั่นใจว่าคะแนนเนี่ยมันน่าจะดีแน่ๆนะครับส่วนแกะเนี่ยก็คือ กลัวมากนะครับ แล้วมาถึงวันประกาศคะแนนครับ แวบแรก หลับตาก่อนแล้วเราก็ลืมตามาปุ๊บ ดูคะแนนปรากฏว่าเห็นแกะไปเลข2ทีนี้ก็ยิ้มยิ้มแล้วครับ <laughs> ยิ้มแล้วเพราะว่าตอนนั้นยังกลัวเฮ้ยเลข2จริงเหรอเลข2จริงเหรอเพราะว่าตอนแกะนะพูดตรงๆว่าตอนนั้นที่ผมเช็คจากเฉลยในตอนเย็นเนี่ยที่เห็นบางส่วนนะครับแล้วก็รวมถึงเช็คจากกระแสในโซเชียลต่างเนี่ย ก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยแกะน่าจะแย่แล้วนะครับแบบว่าตอนคิดเลยว่าแบบเฮ้ย เผลอแกะนี่170จะถึงหรือเปล่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้110ก็ดีใจแล้วแต่โอเคเพราะ พอเห็นเลข2ปุ๊บโอเคก็เลยให้อภัยเลยครับให้อภัยมสบให้อภัยมทเลยทั้งคู่นะครับ <laughs> ก็คือให้อภัยก็คือโอเคก็แล้วทีนี้ PAT หนึ่งครับ PAT หนึ่งก็คือไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับ2 3 4คือโอเคแบบดีใจแบบดีใจครับแบบว่าโอ้โหสุดๆแล้วว่าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับก็พูดง่ายตอนนั้นคือเหมือนมันเขาเรียกว่าดีใจตัวลอยไปแล้วครับคือหมายถึงว่าสามัญเนี่ยก็คือไม่สนใจแล้ว นะ <laughs> ครับซึ่งสามัญเนี่ยโอเคอังกฤษได้50ใช่ไหมครับแล้วก็คณิตหนึ่งได้73ถึงแม้คณิตหนึ่งเนี่ยรู้สึกเหมือนจะน้อยไปหน่อยเพราะว่า เรา เหมือนว่าพลาดเยอะกว่า PAT หนึ่งนะครับแล้วก็เรียนตอนตรงคือไม่มีดวงในการมั่วนะครับก็เลยได้73แล้วก็ตอนนั้นคือเขาเรียกว่าไงครับ มันพอเห็นคะแนนแกะแผ่นหนึ่งนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าแบบโอ้ตัวลอยแล้วนะครับตัวลอยแล้วทีนี้ พอคะแนนมันเป็นแบบนี้นะครับความกังวลต่างๆที่ว่าเฮ้ยจะ นู่นนั่นนี่อะไรเนี่ยก็คือหายเป็ดทิ้งเลยนะครับทีนี้ มันมาอยู่ที่การเลือกคณะซึ่ง กลายเป็นว่ายากกว่าที่คาดนะครับเพราะว่ากลายเป็นแกะกันหนึ่งด้วยคะแนนแบบนี้หมายถึงว่ามันทำให้แบบเฮ้ยเราเนี่ยนะครับเลือกได้แบบว่าหลายอย่างมากเช่นมันจะเป็นคณะบัญชีนะครับก็จะมีหลายรูปแบบที่เราเลือกได้หมดเลยครับไม่ว่าเป็นบัญชีบริหารสถิตินะครับหรือว่าประกันภัยเทคโนโลยีหรือเป็นคณะจิตวิทยานิเทศศาสตร์รัฐศาสตร์การปกครองรัฐศาสตร์ความประเทศอะไรต่างๆครับคือพูดง่ายๆว่าเยอะมากเพราะนั้นเนี่ย แต่ในใจผมตอนนั้นนะครับก็คือผมในลังเลหนักมากๆนะครับระหว่างคณะบัญชีกับคณะจิตวิทยานะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยพอเราเวทหลายๆอย่างนะครับด้วยความที่ว่าคณะบัญชีเนี่ย มันเขาเรียกว่าเจอคณิตศาสตร์เยอะมากนะครับผมสุดท้ายพอเวทไปมาแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่าเลือกคณะบัญชีเป็นอันดับหนึ่งไปซึ่งอันดับที่เลือกไปก็เป็นตามนี้เลยครับผม และสุดท้ายก็คือนะครับผมเป็นคะแนนคณะบัญชีจุฬาครับผมด้วยคะแนนรวม 74.6353 ครับก็เรียกได้ว่าเป็นคะแนนที่ safe มากๆนะครับผม safe โดยแบบที่ว่าเราแทบหมายว่า ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับผมสำหรับปีนี้ นะครับ ซึ่งนี่ครับก็คือภาพรวมของการสอบTCAS65ที่ผมได้พูดไว้ว่าการเตรียมตัวสอบคณิตศาสตร์เป็นไงบ้างผมรู้สึกว่าการสอบครั้งนี้ครับเป็นการสอบที่ผมรู้สึกว่าตัดสินใจได้ถูกมากนะครับที่เราเลือกสอบ วิชาที่เรารู้สึกว่าเราโอเคน้อยวิชาครับแล้วเราก็ ยิงเป้าไปเลยรวมถึงเป็นการพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยสามารถทำได้โดยที่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่เรียนพิเศษเนี่ยแต่เราก็สามารถที่จะทำได้นะเพียงแต่ว่าเราอาจต้องมีพื้นฐานที่ดีพอสมควรมาก่อนนะครับจากตอนม.4 ม.5 ซึ่งมันเป็นการต่อยอดขึ้นมาในม.6 เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานดีแล้วก็ หลักๆนะครับก็คือ1ตั้งใจเรียนห้องเรียนนะครับนี่คือ พูดถึงว่าสิ่งที่เราทำให้เราคะแนนได้เยอะๆนะครับผมสิ่งตั้งใจเรียนห้องเรียน2ก็คือไปดูหลักสูตรนะครับสสวทเนี่ยเพราะว่า6เล่มนี้ผมต้องบอกว่าสำคัญมากเพราะการที่ผมมี6เล่มนี้ทำให้เรารู้สึกว่า กรอบเนื้อหาครับที่ว่า เขาจะออกอะไรบ้างเนี่ยมันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยคือข้อสอบก็ออกไม่เกินนี้ครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องไปทำในนี้ นะครับ ดูกรอบเนื้อหาเหมือนเพราะงั้นเนี่ยการที่เรามีอย่างน้อย6เล่มนี้ครับมันเหมือนว่าเราเนี่ยจากเดิมที่เราจะไปหว่านเนื้อหาในหอสมุดเนี่ยเหมือนว่าเราหว่านเนื้อหาในแค่สระน้ำอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ย6เล่มนี้ผมแนะนำว่าทุกคนนะครับควรจะต้องมีแน่นอน นะครับ6เล่มนี้ รวมถึงการทำข้อสอบเก่าต่างๆถ้าไม่เป็น A-net O A-net สามัญแพท1 Entrance ทุกอย่างเราก็คือทำมาครับก็คือเลือกทำมารวมถึงที่พิเศษก็คือการฝึกทำโจทย์ที่เราเห็นในโซเชียลครับการเลื่อนถึงแม้เราจะใช้มือถือใช้โซเชียลเนี่ยเราต้องนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับผมก็คือโจทย์ฟรีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็มาใช้ให้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะครับผม ซึ่ง ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับที่รับชมที่ทางนี้นะครับว่าการเตรียมตัวของเราแต่ละคนนะครับไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิดนะครับผมแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการที่เหมาะสมไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คืออย่านำตัวเราไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าเฮ้ยคนนึงเขาเตรียมตัวแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ก็คือไม่เป็นไรครับเราต้องสำรวจตัวเองว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนะครับคือเราฟังคนอื่นแนะนำได้นะครับแต่ว่าเราก็นำมาดูตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยเหมาะกับวิธีนี้ไหมวิธีนี้ไหมแล้วเราพอเราค้นพบนะครับว่าเหมาะกับวิธีไหนปุ๊บเราก็ลุยไปเลยนะครับผมลุยไปเลยโดยที่ว่า ไม่ต้องเขาเรียกไงไม่ต้องกังวล กับผลลัพธ์โอเคกังวลนะครับมันกังวลแน่นอนแต่ว่า ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะภูมิใจกับสิ่งที่เรา ได้รับกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมาที่มีให้ผมนะครับแล้วก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับว่าให้สู้ๆนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับผมเรารักสิ่งไหนชอบสิ่งไหนก็ มุ่งมั่นลุยในสิ่งนั้นเลยนะครับขอให้ ทุกท่านที่รับชมสมหวังในทุกเรื่องนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับถ้าหากใครมีข้อคิดเห็นเสนอแนะติชมยังไงสามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ